ตอนนี้อายุ 34 นะครับ ประวัติ โรคประจำตัวจริงๆแล้วก็เป็นภูมิแพ้ ตอนนั้นจริงๆแล้วนอนอยู่นะครับ ประมาณ 7:30 ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตาแบบแสบมากๆนะครับ เหมือนมีเลือดไหลลงตา พอเดินลงมาจากเตียงเสร็จก็จะมีรู้สึกเหมือนบ้านหมุนนิดนึง มีการเซเซนะครับ แล้วแขนขาด้านซ้ายก็มีการอ่อนแรง ก็หลังจากเกิดเหตุเสร็จนะครับ ก็คือไปที่โรงพยาบาลเลยแถวบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพราะรู้สึกว่าที่นี่น่าจะมีความเพียบพร้อมมากกว่า ในแง่ทั้งอุปกรณ์แล้วก็บุคลากรครับ
การดูแลผู้ป่วยที่เป็น acute stroke หรือหลอดเลือดอุดตันในสมองเฉียบพลันจำเป็นที่จะต้องมีการดูแลเป็นทีม ตั้งแต่ก่อนที่ผู้ป่วยจะมาถึงโรงพยาบาลนะครับโดยการใช้รถพยาบาลฉุกเฉิน การดูแลภาวะวิกฤตนั้นจะมี 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกใน 4.5 ชั่วโมง ถ้าผู้ป่วยนั้นมีข้อบ่งชี้ในการให้ยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำนะครับ อันนี้จะสำคัญมากนะครับ ซึ่งสามารถจะ save การเสียหายของสมองได้นะครับ พอมาถึงแล้วเนี่ยการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นสำคัญมาก โดยการวินิจฉัยของเรานะครับใช้เอ็กซเรย์สนามแม่เหล็ก โดยเข้าตาม Stroke Fast Track ซึ่งตรงนี้เองเราก็ได้พบว่าผู้ป่วยมีอาการของแขนขา ด้านซ้ายไม่มีแรง และตรวจพบว่าคนไข้มีเรื่องของ PFO หรือผนังของหัวใจมีการรั่ว จึงได้มีการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจเพิ่มเติม ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมาเกิน 4.5 ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งการรักษาก็คือว่าทำอย่างไรไม่ให้เซลล์สมองเสียหายมากขึ้นนะครับ จึงเป็นการให้ยาครับ ซึ่งผู้ป่วยรายนี้ได้ผ่านจุดที่วิกฤตไปได้นะครับ โดยผู้ป่วยสามารถทานข้าวได้เองนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 1 เดือนนะครับ ได้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการปิดรูรั่วที่ผนังหัวใจนะครับ ซึ่งหลังจากปิดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ติดตามผู้ป่วยเป็นระยะระยะที่ประมาณ 1 ปีครึ่งนะครับ ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ สามารถไปทำงานได้เลี้ยงลูกได้นะครับ สามารถออกกำลังกายได้นะครับ
สิ่งที่ประทับใจโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ อย่างแรกก็คือคุณหมอนะครับ คุณหมอชันพงศ์ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วเป็นกันเองนะครับ ไม่ได้เหมือนเป็นคนไข้กับคุณหมอนะครับ เป็นกันเองมากๆ พยาบาลทุกคนก็ friendly นะครับ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด สุดท้ายก็คือนักกายภาพนะครับ นักกายภาพที่นี่มีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีความเป็นกันเองด้วย แล้วก็คุณหมอพรเทพก็เป็นคุณหมอที่มีความเก่งและเชี่ยวชาญมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ผ่าหัวใจให้ผมครับ อีกท่านหนึ่งที่ประทับใจนะครับ ก็คืออาจารย์ชามิล่านะครับ ที่ ทุกๆ ครั้งที่มาเยี่ยมที่วอร์ดอ่ะก็ friendly มากๆ แล้วดูเป็นห่วงเป็นใยมากๆนะครับ คือจริงๆถามนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นอยู่ด้วย ถามถึงครอบครัว ถามถึงลูกด้วยครับ
Key Success Factor ของผู้ป่วยรายนี้คือว่าเรามีการดูแลโดยใช้ Stroke Fast Track คือตั้งแต่ผู้ป่วยมีการนำส่งโดย base นะครับและมีการทำเอ็กซเรย์ด้วยสนามแม่เหล็ก แล้วก็ได้ให้ผู้ป่วยนอนใน ICU นะครับ อันที่ 2 คือเรามี expertise team คือดูแลกันแบบองค์รวม คือ multidisciplinary team นะครับ ระหว่างหมอทางด้านสมองนะครับ หมอหัวใจ แล้วก็หมอที่มีความชำนาญด้านการอุดผนังรูรั่วที่หัวใจนะครับ สุดท้ายคือเรามี Advanced Technology นะครับ เรามีเครื่อง DSA นะครับ หรือเครื่อง X-ray biplane นะครับ ซึ่งมีความแม่นยำในการที่จะตรวจหลอดเลือดสมองนะครับ และการรักษาหลอดเลือดสมองอุดตันได้นะครับ ถ้าเราสามารถวินิจฉัยตั้งแต่เบื้องต้นได้ถูกต้อง การวินิจฉัยจะเร็วขึ้น และสุดท้ายผู้ป่วยก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ เหมือนอย่างผู้ป่วยรายนี้ครับ